คิดจะส่งของจากจีน คิดถึง LS Cargo LS Cargo บริการขนส่งสินค้าจากจีนมาไทย เราเป็น partner ในการทำธุรกิจของลูกค้า ผู้ประกอบการหลากหลายธุรกิจ เราคือผู้ให้บริการแบบครบวงจร บริการขนส่งทางรถ บริการขนส่งทางเรือ บริการเหมาปิดตู้สินค้าทั้งทางรถและทางเรือ สะดวกรวดเร็ว ปิดตู้ออกจากจีนทุกวัน สามารถเช็คสถานะการขนส่งได้ตลอด พร้อมทั้งมีบริการเสริมที่ครอบคลุม บริการประสานงานโรงงานจีน บริการฝากชำระค่าสินค้า บริการจัดทำเอกสาร Form-E บริการพิธีศุลกากร รวมทั้งบริการจัดส่งของในไทย บริการครบจบในที่เดียว รวดเร็ว ปลอดภัย ตอบโจทย์ธุรกิจ สนใจติดต่อ add Line @lscargo หรือโทร 093-341-9466